สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cosmic Read รายการที่จะพาคุณไปเปิดตำรารักแบบโหราศาสตร์สากล สายฮาแต่แม่นเวอร์ ใครที่กำลังอยากรู้ว่า แฟนราศีนี้ต้องดูแลยังไงให้อยู่หมัด จะง้อยังไงให้อภัยไว หรือจะรับมือยังไงในวันที่งอนตุ๊บป่อง วันนี้เรามีวิธีดีๆ ครบทั้ง สิบสอง ราศีมาบอกกัน ฟังจบรับรองว่ารักนี้จะรอด รอดแบบมีรอยยิ้มแน่นอน แต่ถ้าไม่รอดก็อย่างน้อยก็ได้ guideline ประกอบการตัดสินใจให้ดีกับทุกฝ่ายที่สุดนะครับ พร้อมแล้วไปฟังกันเลย
สำหรับท่านที่มีคู่รักราศีเมษ ลองนึกภาพว่าคุณมีแฟนราศีเมษนะครับ เหมือนคุณได้แฟนที่เป็นขาไฟ ขาลุย ขาแรง และขาดราม่า เพราะเมษเขาเกิดมาพร้อมพลังงานเกินร้อย ชอบอะไรเร็ว ตรงไปตรงมา และเบื่อง่ายพอๆกับเวลาที่เขาติดใจอะไรสักอย่าง ถ้าอยากอยู่กับแฟนราศีนี้แบบมีความสุข ต้องเข้าใจพื้นฐานว่าเขาไม่ชอบอะไรน่าเบื่อเลย ชีวิตคู่กับเมษ ถ้าคุณชวนเขาอยู่บ้านเฉยๆทุกวัน รับรองมีเบื่อแน่นอน ดังนั้นหัวใจสำคัญคือคุณต้องกระตือรือร้นไปด้วยกัน อย่างน้อยก็หาเรื่องสนุกใหม่ๆ ให้เขารู้สึกว่า มีอะไรให้ลุย มีอะไรให้ลอง หรือมีกิจกรรมที่ได้ออกแรงบ้าง เช่นชวนไปเดินป่า เที่ยว adventure เล่นกีฬา หรือแม้แต่แข่งเกมกับเขาก็ได้ อีกอย่างที่สำคัญคือ อย่าดราม่าเยอะ เพราะเมษจะรำคาญมาก เขาเป็นคนพูดตรง คิดอะไรพูดหมด ทะเลาะกันก็จะโผงผางไม่อ้อมค้อม เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนอ่อนไหวเกินไป คุณจะร้องไห้ฟรี เขาจะงงว่าร้องทำไม เขาไม่ได้ตั้งใจให้เจ็บ เขาแค่พูดตรง ถ้าเข้าใจตรงนี้จะอยู่ด้วยกันง่ายขึ้นเยอะ วิธีเอาใจเมษง่ายมาก คือชมตรงๆ อย่าแกล้งเล่นตัวให้เยอะ พูดเลยว่าคุณปลื้มอะไรในตัวเขา บอกไปตรงๆว่าเขาเท่แค่ไหน เก่งยังไง เขาจะยิ่งมีกำลังใจทำตัวน่ารักกับคุณมากขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่มีปัญหา ต้องเคลียร์กันแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน อย่างเงียบหนี อย่าทำเป็นไม่พูด เขาจะหงุดหงิดสุดๆ เพราะเมษเป็นไฟ ถ้าจะดับไฟก็ต้องดับด้วยไฟ วิธีง้อที่ดีที่สุดคือ พูดให้เคลียร์ไปเลย บางทีเถียงกันเสร็จ เขาก็หายโมโหแล้ว รักกันเหมือนเดิม สิ่งที่ควรเลี่ยงสุดๆสำหรับแฟนราศีเมษคือ อย่าเอาแต่ใจเกินหน้าเขา เพราะเขาอยากเป็นคนคุมจังหวะ อยากเป็นคนลุยนำหน้า ถ้าคุณดื้อไปพร้อมกันสองคน จะชนกันเปล่าๆ ต้องมีคนยอมถอยบ้าง แล้วชีวิตรักจะราบรื่นขึ้น สุดท้าย อย่าลืมว่าราศีเมษจริงใจ รักแรง และพร้อมปกป้องแฟนแบบสุดตัว ถ้าคุณรักเขาจริง กล้าลุยไปด้วยกัน ชีวิตรักจะไม่เคยน่าเบื่อเลย และเขาจะพาคุณวิ่งไปข้างหน้าไม่หยุดแน่นอน ก่อนจบคลิปขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับ ตอนนี้ Cosmic Read มีบริการวิเคราะห์ดวงส่วนตัวของท่านแบบเจาะลึก โดยเราจะส่งคำพยากรณ์ไปทางไฟล์ พี ดี เอฟ และลิงก์คลิปคำพยากรณ์ดวงของท่านคนเดียวเท่านั้นแบบ Exclusive ด้วยศาสตร์แห่งตะวันตก ราคามิตรภาพ ไว้ทั้งอ่านทั้งฟังเลยครับ ราคาเพียง เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น พี่น้องท่านใดสนใจทักไลน์ใน description ได้เลยครับ
และสุดท้าย แอดก็หวังว่า guideline นี้จะช่วยให้ความรักของทุกคนราบรื่นขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น และก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักกับคนข้างๆ มากขึ้นนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อให้เพื่อนหรือคนรักได้ฟังกัน จะได้เข้าใจกันมากขึ้นไปอีก และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์โหราศาสตร์ดีๆ ฮ่าๆ แบบนี้ จาก Cosmic Read ของเราทุกครั้งที่เราลงคลิปใหม่ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบวันนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้รักทุกคนเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความอิ่มอุราชื่นบานนะครับ สวัสดีครับ